สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แม่โดนฟ้องเร็วขึ้น อัจฉริยะลั่นคำท้าถึงผู้บัญชาการภาคหนึ่ง ลุยฟ้องแม่แตงโมเร็วขึ้น ประเดิมคดีแรก ความเคลื่อนไหวของนายอัจฉริยะ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน หกห้า เจ้าตัวเดินสาย รับทราบข้อกล่าวหาที่สน.ประชาชื่น และสน.พหลโยธิน เป็นข้อกล่าวหาดูหมิ่นเจ้าพนักงาน หมิ่นประมาทโดยการโฆษณา เกี่ยวกับคดีแตงโม ล่าสุดหลังนายอัจฉริยะเดินทางรับทราบข้อกล่าวหา เจ้าตัวเปิดใจให้สัมภาษณ์ว่า ตั้งข้อสงสัยว่าทำไมตำรวจชุดแจ้งความมีเพียงระดับผู้กำกับ รวมถึงชุดพนักงานสอบสวนที่ทำคดี ที่ตัวเองเคยแจ้งความกับแซนวิสาพัฒน์ในข้อหาให้การเท็จ ดูแลเป็นเรื่องค่อนข้างไม่ให้ความเป็นธรรมกับตัวเอง รวมถึงบุคคลที่เกี่ยวข้อง ถูกแจ้งความอีกสองคน ตนมองว่าทั้งสองคนไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ พร้อมกันนี้นายอัจฉริยะท้าให้ผู้บัญชาการภาคหนึ่ง พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตร ควรเป็นผู้แจ้งความดำเนินคดีกับตัวเองสำหรับประเด็นที่นายอัจฉริยะแจ้งความแม่แตงโม ล่าสุดเปลี่ยนจากวันอาทิตย์มาเป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน หกห้า เวลา สิบนาฬิกา ที่สภ.พระประแดง ขณะที่เรื่องบิ๊กเซอร์ไพรส์ที่ตัวเองจะเดินทางไปพิสูจน์ความสัมพันธ์แม่ลูกระหว่างนางพนิดา ได้ตั้งข้อสังเกตเรื่องใบแจ้งเกิดของแตงโม ซึ่งนางพนิดาเพียงคนเดียวที่ไม่มีเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ที News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ